คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
รัก
ขอนำคุณผ่านประตูเวลา
แม้จะ
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันอยู่หรือเปล่า กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการด้วยรัก พร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ ผู้จัดเสนอรายการนะคะ แล้วก็ดิฉันอัมพาพร ปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการ พบกันเป็นประจำนะคะ ผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้กับช่วงเวลาเดียวกันนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่ให้กันอยู่ตรงนี้ แน่นอนค่ะความรักความห่วงใยนะคะไม่เคยลดน้อยลงตราบใดที่ยังมีรายการด้วยรักเป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังอยู่ตรงนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะชีวิตของเราหลายท่านก็อาจจะมีชีวิตที่สุขสบาย และหลายคนต้องเจอกับปัญหา ต้องดิ้นรนด้วยตัวของเขาเองนะคะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะเพราะว่าจะมีปัญหาทางด้านครอบครัวฉะนั้นครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะที่เราจะสร้างความรักความเข้าใจและเป็นเกราะนะคะที่จะไม่ให้สิ่งที่เลวร้ายผ่านเข้ามาได้ เราต้องมีรากฐานของความรักที่เข้มแข็งค่ะ หากรากของความรักไม่เข้มแข็งสิ่งเลวร้ายจะเข้ามาทำร้ายเราแล้วก็ทำลายครอบครัวนะคะคนในครอบครัวได้อย่างง่ายดาย เรื่องราวในวันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะการถูกปลูกฝังในเรื่องของความรักนะคะความรักในครอบครัวความรักที่มีต่อคนอื่นและความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเขานะคะเขาถึงมีวันนี้ได้อีกสักครู่หนึ่งนะคะดิฉันจะมาเล่าเรื่องราวของเขาฟังนะคะตอนนี้เรามาฟังเพลงเพลงนี้กันก่อนค่ะ
ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระ องค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอบพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุด ผู้สมควรสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความสันติเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
เพลงนี้ได้บอกกับเราว่าทุกวันเวลานะคะให้เราขอบพระคุณและก็สรรเสริญพระเจ้าค่ะคุณผู้ฟังคะเรื่องราวของชีวิตของชายคนหนึ่งนะคะ ที่แม่เคยสอนมาโดยตลอดในเรื่องของความรัก จนเขาจำขึ้นใจ พอถึงเวลาที่เขาต้องจากบ้าน ต้องไปอาศัยอยู่กับคนอื่นเนื่องจากว่าฐานะครอบครัวนะคะแล้วก็บวกกับการที่เขามีพี่น้องหลายคน คุณพ่อกับคุณแม่นะคะไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้นะคะเขาจึงต้องไปอาศัยอยู่กับคนอื่น ที่พอมีอาจจะกินค่ะหรือว่ามีฐานะ ตอนนั้นเขาอายุได้แค่6 ขวบนะคะ เขาก็ต้องออกจากบ้านไปอาศัยอยู่กับคนอื่น ช่วงที่อยู่กับคนอื่นนั้นเขาทำทุกอย่างที่ทำได้ ช่วยเหลืองานทุกอย่าง เจ้าของบ้านก็รักเขามากนะคะที่เป็นเด็กขยัน จนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปี จนถึงเวลาที่เขาต้องเกณฑ์ทหารค่ะ ปรากฏว่าเขาจับใบแดงนะคะ จับใบแดงได้ก็หมายความว่า ต้องรับใช้ชาติ ใจหนึ่งก็กลัวค่ะแต่อีกใจหนึ่งก็ดีใจนะคะที่ได้รับใช้ประเทศชาติแต่ที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญเขานั้นคิดว่าชีวิตของเขานั้นให้พระเจ้านำหน้าตลอด ตั้งแต่เขาออกจากบ้านเขาก็มีพระคัมภีร์เล่มเล็กๆนะคะติดตัวของเขาตลอดเวลา จนถึงเวลาที่เขาต้องรับใช้ประเทศชาติเขาก็ไม่ลืมที่จะนำติดตัวไปด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาอ่านพระคำของพระเจ้าทุกวัน อธิษฐานทุกวันนะคะ ไม่เฉพาะเขาอธิษฐานเผื่อตัวเองเท่านั้นเขายังอธิษฐานเผื่อญาติพี่น้องนะคะ ช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตแบบระบบทหารอยู่2 ปี เขาก็ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะคะ ให้ออกศึกค่ะ นะคะเขาต้องเป็นทหารผ่านศึก เขาต้องอยู่ในป่า ในมือต้องถือปืนไว้ตลอด ในกระเป๋าเป้นะคะในกระเป๋าเป้ของเขา ก็มีแค่ข้าวสารกับปลาทูเค็ม พอถึงเวลาที่หิวข้าวนะคะ ก็ ไม่สามารถที่จะก่อไฟได้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าข้าศึกจะรู้ เขาต้องกินข้าวสารกับปลาทูเค็มทุกมื้อค่ะ เขาต้องระวังนะคะ ระวังกับกระสุนปืน นะคะ แล้วก็ต้องเจอกับอะไรมากมายเมื่อเขาอยู่ในป่า เพื่อนสนิทที่ออกรบด้วยกันนะคะ เสียชีวิตกันหมดค่ะ เขาเสียใจมากกับการที่ต้องสูญเสียเพื่อน นะคะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน นะคะ ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาโดยตลอดในการออกรบครั้งนี้
ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา พระองค์เป็นน้ำแห่งชีวิต ให้เราดื่มน้ำแห่งชีวิต หล่อเลี้ยงหัวใจ ให้ชีวิตใหม่ แม่น้ำแห่งชีวิตจะรินไหล มาจากใจ ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา ใจที่กระหายและเหนื่อย ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ใจที่หมดหวัง ทุกอย่าง จงเข้ามา มาจากใจ มาจากใจ
เพลงนี้นะคะก็ได้บอกกับเราว่าแม่น้ำแห่งชีวิตนะคะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวของชายคนนี้ยังไม่จบนะคะ หลังจากที่เขาปลดออกมาจากการเป็นทหารแล้ว เขารู้สึกเหมือนฝันไปนะคะ เหมือนกับว่ามีคนปกป้องเขาอยู่ตลอดเวลา เขารอดมาด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าจริงๆค่ะ เวลาที่เขาคิดถึงเพื่อนนะคะที่ออกศึกด้วยกันเนี่ย เขาก็จะหยิบพระคัมภีร์เล่มนี้ออกมานะคะ หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเอาพระคัมภีร์ออกมาดู เพราะว่าพระคัมภีร์ของเขานั้นนะคะก็มีคราบเลือดนะคะของเพื่อน นะคะเพื่อนติดอยู่ที่พระคัมภีร์ก่อนที่เพื่อนของเขานั้นจะสิ้นใจตายต่อหน้าต่อตาเขาว่าตอนที่เขาออกรบนั้นเขาพกติดตัวไปด้วยค่ะ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่ทำให้เขานั้น จำเหตุการณ์นั้นได้ดี ตอนนี้ชีวิตในปัจจุบันของเขานะคะ เขารับใช้พระเจ้า เป็นผู้ปกครองของคริสตจักร เป็นหัวหน้าคณะนักร้องที่ประสานเสียงได้ไพเราะมากที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้ค่ะ แม้เขาจะจบการศึกษาไม่สูงก็ตามนะคะ เขาได้บอกกับเราว่า ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ความสามารถนะคะความสามารถที่สำคัญที่สุด คือการที่เราพร้อมให้พระองค์ใช้ เขาไม่คิดว่าเขาจะมีวันนี้ได้ เพราะพระคุณและความรักของพระองค์นะคะ ทำให้เขาอดทนได้ทุกอย่าง และคลาดแคล้วจากเหตุการณ์ร้ายๆเมื่อตอนที่เขาต้องออกศึกนั่นเอง ชีวิตของเขานะคะขอรับใช้พระเจ้าชั่วชีวิตของเขา ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการได้เป็นลูกของพระเจ้าอีกแล้ว และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ ญาติพี่น้องของเขาแต่ละคนนะคะคิดไม่ถึงว่า เขาจะมีวันนี้ได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะหลายต่อหลายครั้งในชีวิตของเรานะคะ พระเจ้าทรงดูแล พระเจ้าทรงช่วยกู้ พระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการช่วยให้เรามั่นคงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเมื่อเราเจอกับปัญหานะคะ แต่เมื่อเรามีชีวิตที่ดีแล้ว เราลืมพระคุณและความรักของพระเจ้าหรือเปล่า ให้เรานะคะลองสำรวจชีวิตของเราดูนะคะว่า หลายท่านก็นะคะ ได้โทรมาคุยกับดิฉันนะคะก็พูดถึงเรื่องของความรักและพระคุณของพระเจ้า ที่ผ่านทางการดำเนินชีวิตของเขานะคะ แล้วก็ผ่านทางรายการด้วยรักเมื่อได้รับฟังแล้วนะคะทำให้มีกำลังใจขึ้นหนุนใจและที่สำคัญก็อยากจะศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วย ไม่ยากเลยนะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะรู้เรื่องราวและพระคำของพระเจ้า ก็เพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่นะคะ ส่งมายังรายการด้วยรัก ที่ตู้ปน131ปนจ เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000นะคะ ส่งมายังรายการด้วยรักที่ตู้ปน131ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์50000ทางทีมงานของเราก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์นะคะส่งให้คุณถึงบ้านเลยนะคะโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะนะคะหรือว่าโทรมาคุยกับเราได้นะคะกดมาได้ที่ 053-260-627 ในเวลา 9:00 น.ถึง 16:00 น.นะคะ แล้วก็คนที่ นะคะ ชอบฟังวิทยุออนไลน์นะคะก็แนะนำสำหรับเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติด้วยนะคะที่เข้าไปได้ค่ะที่ www.voiceofpeace.org นะคะ www.voiceofpeace.org คุณก็สามารถที่จะส่งอีเมลติดต่อไปยังรายการทีมงานของเราด้วยนะคะรายการด้วยรักของเรา ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะที่ vopprogram@gmail.com นะคะ น่าเสียดายนะคะเวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนเสียงสันตินะคะ ที่ผลิตรายการด้วยรักของเรานะคะให้เราฟังกันแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการด้วยรักของเรามาโดยตลอดนะคะ ขอบพระคุณและความรักของพระเจ้า ทรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000เสียงสันติตู้ไปรษณีย์131ปนจเชียงใหม่50000โทรศัพท์260627 260627ยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืมจ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย